สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังผู้แฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันในช่วงบ่ายของวันที่ 3 ตุลาคม 2568 นะครับ มื้อนี้นะครับหลายพื้นที่ของอีสานโดยเฉพาะด้านตะวันตกก็ยังคงมีฝนตกเกิดขึ้นได้เนาะนะครับแม้ว่าปริมาณฝนที่ตกจะบ่ค่อยหลายนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีเกิดขึ้นได้เนาะนะครับตัวการหลักๆเลยนะครับที่ให้ฝนลดลงในช่วงนี้นะครับก็เนื่องมาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมภาคอีสานนะครับยังคงพัดเข้ามาต่อเนื่องครับขณะเดียวกันนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนนะครับแต่ว่าก็ยังคงปกคลุมบริเวณภาค อ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันนะครับ รวมทั้งภาคใต้ตอนบนนำนะครับลักษณะจังซี่นะครับเฮ็ดให้ทางอีสานบ้านเฮานี่ฝนค่อนข้างน้อยเนาะนะครับฝนน้อยลงแต่ก็ยังคงมีเกิดขึ้นได้นะครับ จากภาพดาวเทียมก็จะเห็นนะครับกลุ่มฝนที่ตกนะครับยังคงปกคลุมอยู่ทางด้านตะวันตกเป็นส่วนใหญ่เนาะนะครับ จังหวัดใดแน่เฮาก็มาเบิ่งนะครับจากภาพเรดาร์นะครับก็จะเห็นจังหวัดที่ฝนตกในช่วงนี้ก็บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำภูนะครับขอนแก่นชัยภูมินี่นะครับฝนก็สิมาในแนวนี้นะครับอุดรธานีอาจจะมีบ้างเนาะนะครับบางพื้นที่ด้านตะวันตกครับ นี่เป็นเรดาร์ของทางขอนแก่นนะครับส่วนเรดาร์ของสกลนครนะครับกลุ่มฝนที่เห็นนะครับก็เคลื่อนที่ทาง จากประเทศลาวเนาะผ่านหนองคายผ่านอุดรธานีเข้ามานะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ทางตอนบนซีกตะวันตกนะครับลักษณะของฝนที่ตกในช่วงนี้ครับ ตามการคาดการณ์แล้วมื้อนี้ไปหามื้ออื่นนะครับภาคตะวันออกเฉียงตอนบนก็จะมีฝนอยู่ที่ประมาณ30%ของพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะนะครับบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นหนองคายหนองบัวลำภูและก็อุดรธานีนะครับจะมีฝนหลายแน่จักหน่อยนะครับส่วนจังหวัดอื่นๆอาจจะบ่มีอาจจะบ่มีฝนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะนะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันก็ถือว่าอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นกันพอสมควรนะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 34-35 องศาเซลเซียสครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสครับ นี่ก็เป็นลักษณะอากาศที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในมื้อนี้ไปหามื้ออื่นนะครับปริมาณฝนนะครับจะเพิ่มขึ้นก็คือช่วงวันที่6นะครับวันที่6 7นี่นะครับ6 7 8ฝนจะเพิ่มขึ้นเนาะนะครับหลายๆปัจจัยนะครับก็เริ่มมีการกลับเข้าสู่ลักษณะของฤดูฝนกันอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับในช่วงนี้อาจจะมีแนวร่องมรสุมหรือว่าการเคลื่อนตัวของพายุที่อาจจะเข้ามาใกล้นะครับเข้ามาผ่านทะเลจีนใต้เข้ามาใกล้แผ่นดินมากขึ้นเนาะนะครับจึงได้ต้องคอยติดตามข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน